ภัตตาหารพระคุณท่านนะครับ ขออนุญาตให้ท่านเจ้าภาพพร้อมกับคณะทำงาน
นกนก นก อาหารพระเร็วๆ
ได้ ให้เกียรติในการลำเลียงมาวางต่อหน้าอาสน์ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ
เป็นอยู่บ้านเฮา
อาจารย์
อาจารย์โมด
อ๋อ
เป็นที่จะบ่บ่มีแนว ฟาดยังบ่เป็นหมอ หมอบ่ได้ฟาด มันก็หมดแล้ว โอ้ยเราผู้หลัง เนี่ย
เสียบแล้วพี่เสียบแล้วสลับแล้ว พี่ครับยกภัตตาหารมาได้เลยนะครับ ในขณะที่รอภัตตาหารนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางมา เมื่อมองไปนะครับก็ เยอะพอสมควร ที่เดินทางมาร่วมนะครับ ประกอบไปด้วย ครูบาอาจารย์หรือว่าผมเรียกจนติดปากว่าอาจารย์แม่กับอาจารย์พ่อนะครับที่เดินทางมานะครับ ซึ่งบริเวณสถานที่ที่เป็นที่พำนักของคุณแม่สนานกับคุณพ่อประเสริฐ ประกอบไปด้วยครอบครัวของครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับที่ลูกหลานให้ความเคารพ นะครับอยู่บริเวณนี้เป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นงานบุญร้อยวันที่พวกครอบครัว วรรณโพกลางได้จัดขึ้น จึงเป็นงานที่ พวกเราทุกคนนะครับเดินทางมา เพื่อแสดงถึงความคิดถึง บุคคลที่จากไป อย่างไม่มีวันกลับนะครับหรือว่าพวกเราเรียกว่า ถึงแก่กรรม ในขณะที่มีการตั้งศพบำเพ็ญกุศลนะครับเมื่อปลายเดือนเมษายน จึงมีคำพูดที่เชิงเปรียบเปยนะครับพวกเราใช้จนติดปากว่าผู้วายชน แต่เมื่อการเวลาผ่านไป สถานะก็เปลี่ยนไปนะครับตามกาลเวลา จากที่เราเรียกจนติดปากว่าผู้วายชน ก็จะเปลี่ยนแปลงสถานะไปเป็นผู้ถึงแก่กรรม นะครับ เรียกได้ว่าเป็นบทคำพูดนะครับหรือว่าเชิงเปรียบเปยที่ทดแทนความคิดถึงของครอบครัว เมื่อวานนี้ได้คุยกับผู้เป็นบุตรชายของคุณพ่อนะครับ เมื่อนับย้อนรอยถอยหลังไป วันนี้จนถึงวันนั้นนะครับก็สามเดือน ในงานวันวันนั้นนะครับผมพูดอยู่จนเป็นอยู่เป็นประจำว่า คงจะให้เวลาเป็นสิ่งที่พิสูจน์นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เยียวยาจิตใจของคุณแม่สนาน พร้อมกันกับบุตรธิดาทุกคนนะครับที่มีความคิดถึงต่อคุณพ่อผู้จากไป ในวันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์นะครับว่าการเวลาไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง การเวลานะครับจะเป็นสิ่งที่เป็นฆาตกรก็ได้ ฆาตกรในที่นี้ก็คือเวลานะครับนำพาคนที่เรารักจากไปทีละคนอย่างไม่มีวันกลับ แต่ก็เวลานะครับก็เป็นบุคคลที่คล้ายๆกับเป็นบุคคลหนึ่งที่เมตตาต่อเรามากที่สุด คือการทดแทนความคิดถึงได้แล้วก็เยียวยาจิตใจของคนเราไปในคราวเดียวกัน วันแรกนะครับวันแรกค่อนข้างที่จะมีความโศกเศร้าเสียใจนั้นเป็นเรื่องธรรมดา แต่วันนี้นะครับแต่วันนี้เมื่อได้รับความรักจากผู้เป็นบุตรธิดา ก็คงจะบอกได้เต็มปากว่าเวลาเป็นสิ่งที่เยียวยาจิตใจบุคคลที่ เรารักได้ดีที่สุด การอยู่ด้วยกันนะครับตลอดเวลาหกสิบปีของท่านอาจารย์ประเสริฐกับคุณแม่สนานนะครับ ผมมีความเชื่อนะครับว่าท่านทั้งสองมีความผูกพันกันเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็นะครับ ก็คง เป็นการจากกันในครั้งนี้ก็คงจะทำใจยาก นะครับผมมีความเชื่ออย่างนั้นจริงๆงานวันนี้นะครับจึงเป็นงานที่ทดแทนความคิดถึงต่อบุคคลที่จากไป โดย ได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้านะครับ มาเป็นสะพานแห่งบุญ ที่เป็นการทอดสะพานบุญตัวนี้นะครับไปถึงคุณพ่อประเสริฐ ได้สายสิญจน์ที่โยงไปตามสิ่งที่เป็นการอุทิศนะครับเป็นคุณประโยชน์ เป็นสาธารณประโยชน์ ให้กับวัดวาศาสนาและว่าก็องค์กรต่างๆนะครับจึงเป็นสิ่งที่คล้ายๆกับเป็นการยึดเหนี่ยวจิตใจ ได้สายสิญจน์นะครับมองในงานพิธีกรรม ก็เป็นตัวแทนนะครับในการสายใยรักของครอบครัว เหนือสิ่งอื่นใดที่สำคัญก็ได้สายสิญจน์นะครับก็คือสายใยรักของครอบครัวนะครับ ซึ่งมีความตั้งใจที่จะต้องทำพิธี และมีความตั้งใจว่าเก้าอี้ตัวนี้สังฆทานชุดนี้ปัจจัยซองนี้จะเป็นคุณประโยชน์ให้กับพระคุณเจ้า ที่เปรียบเสมือนสมมุติสงฆ์ที่ท่านจำพรรษาณวัดชัยมงคล เก้าอี้ที่คุณแม่สนานได้จะถวายวัดในวันนี้นะครับทุกตัว พร้อมกับสังฆทานจตุปัจจัยเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าศาสนสถานของวัด นะครับที่คุณแม่สนานได้เตรียมเอาไว้ ก็เป็นสิ่งที่คุณแม่เชื่อนะครับว่าเมื่อท่านทำแล้ว ท่านจะอุทิศไปถึงคุณพ่อประเสริฐวรรณโพกลางที่ได้ถึงแก่กรรมไปได้มากที่สุด นะครับประการแรกนะครับท่านทำเพื่อตัวท่านเอง ประการที่สองเมื่อท่านทำเพื่อตัวท่านเองแล้วท่านก็อุทิศไปถึงบุคคลที่จากไป นะครับ นี่คือบทพิสูจน์นะครับนี่คือบทพิสูจน์ที่ พวกเรารับรู้ได้นะครับว่าสิ่งที่ เราทำไว้ ไม่ได้เสียหายไปไหน นะครับไม่ได้เสียหายไปไหน จะบันทึกไว้ในความทรงจำของเราเสมอ มีความเชื่อนะครับตามพุทธศาสนาท่านบอกว่า เราทุกคนทำความดีในวันนี้นะครับถึงว่าเราจะทำคนเดียวไม่มีใครเห็นก็ตาม
แล้วตีตักบาตรแล้วใช่ไหม ฝากถ่ายเลยเนี่ย
แต่ความดีนั้นจะบันทึกไว้ในความทรงจำของเรา
ถ่ายแป๊บนะ
นะครับ ความทรงจำอันนั้นจะจดบันทึกรายละเอียดทุกอย่างนะครับ วันนี้จนถึงวันสุดท้ายของคำว่าชีวิต ที่พวกเราเรียกจนติดปากว่าบุญกุศลจะติดตัวของเราไปนั่นแหละครับเขาเรียกว่าคุณงามความดี ท่านใดที่ยังไม่ได้ใส่บาตรก็ขอเรียนเชิญนะครับ เมื่อท่านใส่บาตรครบทุกคนแล้วเดี๋ยวคุณพ่อชายกับคุณพ่อหวดจะได้ปิดบาตร นะครับ และหลังจากนั้นก็จะเรียนเชิญตัวแทนครอบครัวนะครับประกอบไปด้วยท่านแขกผู้มีเกียรติพร้อมกับคุณแม่สนานนะครับ จำนวนหกท่านได้ให้เกียรติในการเข้า เตรียมถวายมัตตกะภัตตาหารแล้วก็รวมไปถึงนะครับมัตตกะภัตตาหารนะครับในช่วงแรก นะครับ ซึ่งครอบครัววรรณโพกลาง ต้องขอขอบพระคุณไปยังทุกท่านนะครับเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้นะครับที่เดินทางมา มีลูกหลานท่านใดที่ยังไม่ได้ใส่บาตรไหมครับเรียนเชิญนะครับ ความตั้งใจนะครับความตั้งใจของบุคคลแต่ละบุคคลต่างกันนะครับต่างกัน จึงเป็นสิ่งที่เราควรทำ ยกตัวอย่างเช่นนะครับอาหารของที่เราวางต่อหน้ารูปนะครับหรือว่าวางต่อหน้าอัฐิ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับก็คงจะเป็นหลักธรรมแนวคิดว่าให้เราต้องคำนึงถึง ไม่ว่าจะเป็นอาหารเลิศรสสักปานใด เมื่อวางต่อหน้า รูปหรือว่าอัฐิของบุคคลที่ไม่มีลมหายใจ มากมายเท่าไหร่มันก็ยังเหลืออยู่เท่าเดิม นะครับไม่เหมือนให้กับบุคคลที่ยังอยู่นะครับต่างกัน ฉะนั้นนะครับท่านจึงบอกว่า เมื่อทำแบบนี้นะครับ เราก็ควรที่จะดูแลบุคคลที่เรารักในขณะที่เขายังมีลมหายใจดีที่สุด ช่วงนี้ใกล้วันแม่ด้วยนะครับวันนี้ก็ วันที่สิบแล้วนะครับวันนี้ก็วันที่สิบแล้ว โอกาสนี้นะครับ ขออนุญาตให้ ลูกหลานนะครับได้เตรียมเก้าอี้หกชุดนะครับวางต่อหน้าอาสน์ด้วยนะครับ
กายเก้าอี้หกชุดตรงไหนเอาเอาเอาจากไหน
โอกาสนี้ขออนุญาตนะครับในการเรียนเชิญ
ก็
คุณแม่สนานวรรณโพกลาง
ไม่มีแล้ว
ท่านอาจารย์สมชายวิเชียรเลิศ ท่านอาจารย์สุมนหอยมุก คุณพ่อหวดอ่อนน้ำคำสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองกี่ คุณสมศิลป์แล้วก็คุณอาสนักทั้งหมดหกท่านได้นั่งหน้าอาสน์ครับขอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณแม่ส